หลายคนนะคะไม่ชัดเจนรู้ไม่จริงนะคะรู้ไม่จริงรู้ไม่ชัดเจน ไปหาของมากินไปหายาหม้อมาต้มไปหา สมุนไพรลูกกลอนมากินฟังนะคะทำไมกระทรวงสาธารณสุขเขาจึงออกมาควบคุมพวกคุณว่าเฮ้ยการกินสมุนไพรคุณต้องศึกษานะว่าทำไมต้องกินเชิงเดี่ยวทำไมต้องกินสมุนไพรตำรับ เชิงเดี่ยวกินต้องมีหมอควบคุมต้องมีผู้รู้ควบคุมสมมุติว่าคุณนะคะโอ๊ยฟ้าทลายโจรกำลังดังดังค่ะดังมากค่ะตอนนี้มีของปลอมให้เกลื่อนเมืองนะคะฟังดีๆนะคะอุ๊ยก็เขาบอกให้ลองชิมดูถ้าขมแปลว่าใช่มันมาจากบอระเพ็ดหลายคนนะคะเป็นเหยื่อก็มันมีอย.เอาอย.ไปเช็คค่ะมันสวมอย.กันเยอะแยะคุณฟังนะคะทำไมกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะถึงออกมาป้องกันพวกเรานี่แหละค่ะนะคะมันจะเกิดของที่แบบอะไรคือกระแส อะไรคือแบบสิ่งที่คนให้ความสนใจนะคะเพราะฉะนั้นเราอะค่ะควรจะกินอะไรต้องศึกษานะคะเพราะว่าเราเอากินเข้าร่างกายเราต้องศึกษาพอสมควรนะคะเพราะว่าร่างกายเรากินอะไรได้ไม่เหมือนกันนะคะคุณนี้นะคะคุณมาดูนะทำไมเขาถึงให้เราศึกษาก่อนว่า เฮ้ยเชิงเดี่ยวเหรอเชิงเดี่ยวคืออะไรแล้วตำรับคืออะไรเชิงเดี่ยวก็คือสมุนไพรเดี่ยวๆอย่างเช่น ไปกินสมุนไพรอ่ะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า มะขามป้อมดีโว้ยนะคะฉันก็ไปซื้อสมุนไพรมะขามป้อมเลยนะคะซื้อมะขามป้อมมาไว้เลยเป็นสมุนไพรมะขามป้อมเป็นเม็ดเป็นลูกเป็นอะไรก็ตามแต่คุณเคยศึกษาเชิงลึกไหมว่ากินมะขามป้อมอย่างเดียวกินไปนานๆเป็นปี10ปี20ปีมันเกิดผลอะไรคุณต้องศึกษาให้ลึกนะคะอะไรก็ตามที่มากเกินไปมันไปรักษาสมดุลฝ่ายเดียวนะคะกินมะขามป้อมมันทำให้วิตามินซีสูงร่างกายมีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันกินแล้วจะไม่เป็นหวัดไม่เกิดโรคจริงค่ะจริงแต่ต้องกินในปริมาณเท่าไหร่และนานเท่าไหร่คุณรู้หรือยังนี่คือสิ่งสำคัญค่ะนะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นสมุนไพรเชิงเดี่ยวอย่าไปหามากินเองต้องศึกษาก่อนแล้วตอนนี้นะคะ กระทรวงสาธารณสุขค่ะเขาก็จะมีนะคะให้เราเสิร์ชเข้าไปเนาะหาความรู้ได้เลยค่ะเกี่ยวกับสมุนไพรแต่ละตัวนะคะเพื่อที่จะให้เราอะค่ะดูแลตัวเองระยะยาวคุณฟังเนาะวันนี้นะคะเรามีของดีกินก็จริงแต่เรากินไม่เป็นเราคิดว่าเฮ้ยกินมะขามป้อมวิตามินซีสูงกินไปเยอะๆเยอะๆกินกินกินในปริมาณที่ไม่ยับยั้งอะค่ะกินเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนกิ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 นคุณมันได้ส่วนหนึ่งแต่คุณรู้ไหมผลของมันมันไปทำร้ายส่วนไหนล่ะความเปรี้ยวของมันความขมของมันถ้ามีมากเกินไปตับจะอันตรายไหมถูกต้องไหมคะ นี่แหละเขาถึงให้คุณศึกษาในเรื่องของสมุนไพรเชิงเดี่ยวและสมุนไพรตำรับ แล้วสมุนไพรตำรับล่ะเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นตำรับล่ะเพราะอะไรเหรอคะเพราะว่าสมุนไพรตำรับอะค่ะเขาจะมีสมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรต้านพิษสมุนไพรชี้เป้าอะไรแบบนี้ค่ะตัวไหนที่เป็นสมุนไพรหลักเขาก็จะใส่ปริมาณที่เยอะเพราะว่าจะต้องไปดูแลในด้านที่เป็นหลักๆสมุนไพรรองคือเป็นสมุนไพรที่ไปควบคุมอีกทีนึงถ้าสมุนไพรตัวนี้มากไปสมุนไพรรองก็จะไปช่วยเสริมหรืออะไรยังไงสมุนไพรชี้เป้านะคะก็จะเป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะที่ ทำงานกันคนละแบบสมุนไพรต้านพิษนะคะถ้ามากเกินไปสมุนไพรตัวนี้จะมีหน้าที่ขับออก คุณดูนะคะเขาจะทำงานร่วมกันเขาจึงมีแพทย์แผนไทยอะค่ะทำเป็นตำรับมาใครที่ไปจดทะเบียนแล้วมันก็จะขึ้นตำรับทีนี้อย่างที่ครูบอก ถ้าเรากินเชิงเดี่ยวมากไปก็เหมือนเราไปเจาะจงสมมติว่าเราอะค่ะเป็นโรคไตแล้วเราไปเสิร์ชเจอคำว่าสมุนไพรที่ช่วยโรคไต โหยกูเจอทางรอดแล้วแน่นอนค่ะคุณรอดจากโรคไตแต่คุณไปเป็นโรคตับแทนอย่างเงี้ยค่ะเพราะสมุนไพรบางอย่างมันไปช่วยได้จริงค่ะเพราะมันจะมีสารนะคะที่เขาสกัดมาที่ กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับรองนะคะว่าเป็นสมุนไพรที่ดูแลเรื่องไตได้จริงอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณไม่รู้เลยว่าคุณต้องกินปริมาณเท่าไหร่กินเวลาไหนก่อนอาหารหลังอาหารหรือกินทันทีหรือกินได้ทุกเวลาเข้าใจไหม มันต้องลึกเบอร์นั้นเลยนะคะเพราะสมุนไพรคำว่าสมุนไพรเขามีฤทธิ์ของยาโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องร้องขอ นะคะสมุนไพรอะค่ะเขาจะมีฤทธิ์ของเขาเป็นยาอัตโนมัติอยู่แล้วแม้เขาจะไม่ขึ้นทะเบียนยาก็ตามเพราะฤทธิ์ของเขาอะค่ะก็จะไปช่วยให้ร่างกายของคุณฟื้นฟูแข็งแรงอะไรก็ว่ากันไปเพราะมันเกิดจากฤทธิ์นะคะทีนี้ค่ะคุณมาดูนะทำไมล่ะทำไมเวลากินสมุนไพรแล้วต้องมีภาวะกระทุ้งภาวะกระทุ้งพิษคืออะไรภาวะกระทุ้งโรคคืออะไรคุณเคยรู้จริงไหมหรือรู้ตามๆกัน หรือไม่รู้แกล้งรู้หรืออะไรยังไงคุณต้องรู้จริงๆนะคะ